อ้าวบ่ได้ละ
หึ เปิดได้ดอก อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องครบทุกสุขคน
สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้สิไปเก็บผักเกษตร อยู่น้องกับอีแม่สองคน พี่น้อยบ่ไป
น้อยไข่บ่หมู่เลยบ่
น้อย บ่สำบายก็เลยบ่ไป พูดแหละพี่น้อง ย่างไปกับประมาณบ่ฮอดกิโลหรอกพี่น้อง นี่ ไปกับอีแม่สองคนเก็บหอยเชอรี่นำเนาะ แล้วก็ อันนั้นเนาะ สิมาให้ลองสูตรส้มตำเฮาใหม่เนาะ ตำที่เฮาที่เฮาต้มปลาแหลกนั่นแหละเอาหอยเชอรี่มาตำใส่บักหุ่งนำ เฮ็ดส้มตำ อืมพี่น้องเขาอยู่หน้าข้อย เห็นบ่ เขียวแหละถอกแล้วพี่น้อง มันหมานบ่ได้มันเริ่มเขียวแล้วเห็นบ่เห็นดิ ถอกบ่ได้โกโปรมันสู้บ่ได้เนาะ จักหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ทางตัวเฮ็ดใหม่ ฝนก็ตกน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องพอดีแต่เอา พอดีแต่เหนียวแต่หอน นิดเดียวบางอย่างนี่ สิค่อยย่างไปกับแม่เนาะ ไป ได้ย่างก็เอา ฮอดหน้าบางกอกเลยพี่น้อง นี่กกอันนี้ กกกันหู แต่ตอนข่อยเด่นยังหน่อยพุ่นเลยนี่กกอันนี้
ตองดีอ่ะ
กกต้องเลี้ยงวะ
อืม อันก็ก็กะโลนแต่เก่าเลยนะ
อีแล้วว่ากกตองเลี้ยงเขาว่ากกกันหู คือจัง
กกนี้อ่านไปค่ะ
กกเลี้ยงวะ
ข้าวกูยังหน่อยไปจัง ไอ้กำนี้อยู่
ตอนค่อย ตอนยังหน่อยปีนแต่ต้นอันนี้แหละมาให้หน้า นี่หน้าให้ใหญ่ที่สุด ในอันนี้ ในหน้าบางกอกล่ะ ขี้ขานที่สุดก็คือให้นี่แหละตอนดำหน้าก็ได้ มันใหญ่หลาย ไกลน่ะก็ให้น้อยๆแน่ๆก็บ่ขี้ขานปานใดให้หน่อยฮะ บัดขี้
ปีนี้บ่ละเฮ็ดมันแดะ
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดคะน้ามันก็แปรบ่ได้พี่น้อง คะน้ามันบ่ค่อยได้ปานมัน ก็สิซ้ำก็ให้นะ
มันแดะ บ่ได้มาใส่บ่ได้มาจูดครับ
หญ้าน้ำหญ้าหยบก็หลายหลายพู้น มันแหลงหลายปีนี้ก็เลยบ่ได้มาไทยเมื่อวาน ฝนบ่ตกเนาะ แนวมองคอยมาหาเห็ดกะ ดูหัวหน้าตัวเอง
เฮ็ดให้นาให้เดียวแล้วก็โป้มน้ำ แล้วก็ดูดน้องยามแดงก็กินปลาโป้มน้ำขึ้น <laughs> มาใส่ให้นาเด้อโอ้ยเฮ็ดเถียงนาม่วนนะนี่
เนาะ
อันมีเงินนะ
ขุดน้องให้มันเลิกค่ะบ่
เออนี่น้องขุด
น้องเบื้องนี้มันก็เป็นของเฮาแหละเนาะ เพราะมันเป็น
เอา แบบว่าเฮ็ดเอาดูดขึ้นมาเอาขี้ดินมาเฮ็ดเป็นคูไปนี่
เออ
คูแล้วก็หนทางไปเลยแต่ซุมนี้มันเป็นหนองกว้างๆนี่เลิกๆแต่ก็จูบน้ำมันน้ำมันก็บ่บกง่าย
เนาะ น้ำน่ะมันมีเลยอยู่แล้วเพราะว่าหน้าบ้านน้องแหงเขาเฮ็ดนาแซงเนาะ
เออ เออมันก็บ่บก
มันไหลมาเลยอยู่แล้วน้ำอยู่หน้าบางกอกช่วง เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยแล้งปานใดพี่น้อง
นี่จั่งซี้นี่ แล้วก็เฮ็ดเป็นหนองเฮ็ดเฮ็ดเป็นหนอง
นี่ เขตนี่เป็นน้องเฮาเบิด
หนองแล้วก็ โอ้ปลาธรรมกินปลาธรรมชาติ
เนาะ
ยามฝนก็ มันก็บ่ไปดอกไปมันก็ของปลาธรรมชาติ
เอาค้างน้ำไว้พอได้อันนี้นะ
คัก อืม
เออโอ้ยหมด มองอีพ่อวะนี่ ให้แม่พาย เฮ้ยหวดแล้วดิ อยู่น้องตัวใดนี่แม่ผักกระโดน
หือ
ผัก
น้องบ้านสะอาด นี่มันเป็นขวดน้อง ไปไป ไปเด้อ น้องมันใหญ่นี่
กวดมองนี่แล้วเนาะ
อ่า
เพราะมันเป็นเขตเฮาเนาะ
ไปเด้อไอ้หอด ขวดมันเลิกๆไปทางนั้นเด้อเอาแม่ดอกบัว
เอาไปเฮ็ดหยัง
บ่เอา
อืม
กินปลาธรรมชาตินี่ซ้ำสิกินและเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
มองไปได้ยามึงทำไม
น้องขาดเข้าเลย
โอ้
แล้วใส่เบสบ่ได้ใส่หม้อใส่เบสได้ใส่หม้อฮะ
ไปเบ็ด
ได้บ่
มันจะมาเสียบ
อืมมองไผซั่น
มองคอยนี่แหละ
เออ
<coughs> มันถือว่ามันใส่ใบอีกจืดจะกู้ล่ะถูกเมื่อ
นี่
ใส่เบ็ดมันก็ถืออยู่แล้วเคย
มันจะมาใส่ร่องเบิ่ง
ฮะ
แล้วก็มาใส่
เสียบอีหยังน่ะ
โอ้ยหากระปูหน่อยบ่ได้เอาไปซิ่วเสียบ
มองปลาซิว
ปลาซิวก็เจ้าว่าถือบ่จังเนาะ
มาดีแล้วเสียบป้าไว้ป้าไว้
กกกระโดนน้ำพูนไปน้องอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยไกลเติบหั้นแหละตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงแล้ว แดดก็ยังร้อนอยู่แถวนี้แหละมาหาหน่อไม้เรื่อยๆอยู่
ถ้าพี่น้องมาซุ่มอยู่ป่าน้องตะม่วนบ่
ก็สิได้ยินอยู่เดะแหมจะเว้า
ตะม่วนอยู่บ่พี่น้องสิเข้าสู่น้องบางโลนน่ะเด้อนี่
อีแม่เลาว่าเป็นตาม่วนอยู่บ่พี่น้อง
สิเข้าสู่น้องบางโดนน่ะแน่สิฮอด
ตอนนี้ก็น้องมันโดนวังโดนเนาะเพิ่นน้องวังโดนเด้นี่ก็เขตแดนมันโอ้เบื้องนั้นยังมีอยู่บ่แม่
อืมอืมบ่มี
อันนี้มันไหลมาแล้วมั้งมันก็มาเกิด
อ้าวอันไป
นั่นแหละจังหวะบูไปเลยโดดแหละ
คนเด้อคนหลาย
เด้ผักเกษตรพี่น้องอู้ยแต่ยอดงามๆ
ซ้ำสิเอาเอาแต่
อืม แต่ยอดอ่อนๆมันเกิดเองนะนี่บ่ได้ปลูกบ่ได้แก่แหละได้มีแต่ยอดอ่อนๆไปเฮ็ดผัด อืม นี่
จะเอาเถอะอันนี้
เอาแม่เหือมันไปละ
เย็น ที่ยอดมัน เขาละเอาทางเกลือเป็ดดิ
อืม พี่ เก็บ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 
ก็แล้วจะใช้ได้จะซุกมันจะพาไอ้ที่เอาไปไหน โอเค
ลมดีขนาดพี่น้องเอ้ยหู
เกิดต้องเดียว
แดดบดหน่อยหนึ่งมันนี่ เด้แดดมันบังก้อนเมฆตัวนี้ไว้ เย็น
โอ้ เป็นได้ เป็นได้บ่อึดบ่อยาก
ได้หลายได้ดีนะ
อืม
มันเกิดอยู่น้องอยู่อันนี้ได้เนาะพุ่มได้เนาะ
อืม
อยู่ทางลุ่มสิมีงาไม้พี่น้องน้องเขา เขากวดน้อง แล้วมันก็มาเกาะ มันก็เกิด โอ้ย อากาศดีขนาด พูดได้ไหม มองมันเป็นผาผู้มองกลางๆ นั่นแหละ
บ่ต้องมันมาจะเอา
มันมากก็เอาขึ้นให้เรา ป้ามันหล่มแห้งเลย หอยจูบพะเนาะ ตั้งงุ่มหอยดิเฮ้ย ต้องย่อวะค่ะ
ทางที่ดินเห็นได้ หัวก็ทางที่จอด
โอ้ครัวตัวนี้นี่
หาชื่นขาม
ไผเฮ็ดว่าลุงกลมบ่เฮ็ด
ก็ตอนนู้นแดง
เออ
หาพืชขามรักมันยั เนี่ย โลกหัวข้างเนาะ ขาขาหัว
ข้างแตก
อ่ะ ยังมีแปะอยู่เลย โอ้ยอยู่ข้างๆยังหลาย
มันผุ่มใหม่ได้ดิ มันตืดนี่ ก็ได้ จะไปพวกเขามองกลาง หอดแล้วพี่น้อง ลายขนาดจุมองน่ะก็เล็กน้อย ก็อยู่หน้าอยู่ให้เขา พายเรือข้ามน้อง มันซูมบ่ได้เนาะ อาจสิบ่เห็นเนาะกล้อง โกโปร ป้าหลายดีเนาะ อยู่เบื้องผู้แห้งหลาย งามเป็นงาม มาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้บักลายมันหนึ่ง มันจะพักกระเฉดบ่มีหมองใส่ห้อยซ้ำ
บ่มีหอย
ไปเก็บอยู่หน้าเขามีอยู่บ่แม่
มันบ่มีน้ำนะ ฝนบ่ตกแล้วก็บ่มีน้ำ
หน้าอันนั้นได้สะหน้าหมกปอนะ
ฮะ
หน้าหมกปอนะ
เออจักแล้ว เขาเก็บอยู่
ใส่กระแจเครือไว้พี่น้อง ยันเขาดัก ไปเด่น ใส่ได้อยู่บ่แม่ ก็สิไปหาเบิ่งเห็ดเผิงก่อน เทื่อมันมี ยามเห็ดเผิงเหรอบ่
ออกมีแต่เฮ็ดค่ะเฮ็ดดิน
ม่วนเราได้ทำมองนี่เป็น
นี่เด้ นี่เด้กกมักสัง
ตั้งแต่กี้มันยังหน่อยอยู่เลย เนาะแม่เนาะ
ลุงบางว่า
ตะกี้เลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่นี่แหละ
บางแล้วถามหากกมักสัง
ฮะ
ลุงบางแล้วว่ามีบ่กกมักสังอยู่นะมี
โอ้
เลย
ลุงวางแล้วถามหา
ปลูกมักสังใบกินเอาหมากมันมาอันนั้นเด้อคุณหมากมาอยู่เทิงป่าอยู่
เออผู้หมาวันอยู่เทิงผู้ ตายอยู่เนาะหมาวันเนาะ กกสมเสียวได้แม่มันตายหรอบ่
กกสมเจียวใต้แล้ว กกสมเจียวกกหมากหมากบ่มี
ตะกี้ย่านย่านได้มาอยู่นี่ มาผู้เดียวย่านคือยังนี่
นี่เด้บ่อนกองเพาะนี่แม่ นี่ นี่เด้ กกอันก็ไผ่เกิดใส่
โอ้ก็ไผเกิดใส่หมองนี้เลย จูดเราอยู่นี่
อืม
นี่กกอันนี้เนาะ
ไผ่เกิดใจเด้อบ่ได้ออกอิหยัง
ปะ
คือน้อยหน่อย
เป็นธรรมดา เดี๋ยวขอยเอาเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็บอกสุกหน่อยๆอ่ะ
เฮ็ดเถิงบ่
ได้บักลาย
บ่มีมันไกลเนี่ยมันออก
ไก่ย่ามันออกเนาะ แต่ขอยเห็นอยู่ไทยมันคือมีเด้ออยู่อะ
เฮ็ดแหละ
เขาเอามาขายฮะ คือออกเลยอยู่ นั่นแหละพี่น้อง บาสิได้หอยบ่มีหอยซ้ำ ได้แต่ผักกระเฉด เต็มเต็ม เต็มกระตา บรรยากาศ ลมเย็นเย็น แดดอ่อนๆก็ร้อนเติบอยู่หน่อยนึง โอ้แมงละหมวก แมงละหมวกมันบิน เก็บหอยพี่น้อง หอยเอาไปใส่ตำมัน ตำหู
มัน คือมันไม่นอน
ไป มันจะหน่วยท่ออีหยังนี่
เราเก็บหลาย
เขาเก็บหลายเนาะ หอยจูบก็บ่มีเนาะ ป้าก็ได้อยู่แต่ว่ามันหัดตัวน้อยเนาะ แตะกี้นะมีหอยจูบ พี่แม่
รีบ
ปะพอแล้วข้อยสิไปหาอยู่อันนั้นก็หน้าบักเปาะ มันเปิดจั่งสิไปไปกองน้อยๆหาก่อน หึ ยกน้อยๆหา พอได้มาตำส้มตำแซ่บๆกลางคืนกินกลางคืนเอา ไป
อยู่ไสก็สิมีแต่น้อยน้อย
ฮอดเรือนแล้วพี่น้อง ตัวนี้ข้อยปลูกหอยสิงไคไว้ ฮะสิเป็นอยู่บ่เดะ นี่ ปลูกไว้ให้มันใหญ่ โอ้ ตัวนี้ไก่มาเหยียบละ เพราะอะไรมันเป็นป่าหอยไข่ ตัวนี้ก็ผักบุ้งมีแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งอันนั้นมันบ่แม่นผักบุ้งผักบุ้งเครือ มันก็เลย มันเกิดแต่ยามฝนยามแล้งมันบ่ค่อยเกิด มันแล้ง ยามฝนมันชุ่มมันเกิด นี่ค่ำแล้ว ได้หลายขนาด กองบักใหญ่มันนะ
<chuckles>
จักสิเฮ็ดจั่งใด
ว่าสิผัด
ผัดน้ำมันหอยน่ะบ่
อา
แซ่ค่ำแล้วพี่น้อง ห้าโมงแล้วสิไปเก็บหอย กับน้องชาย
เอาหนึ่งบ่
อือ อันนั้นก็ได้สำบายดี
ปิดไมค์แต่ว่า
เออ เก็บใหม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องไปไปเก็บหอยกัน
เก็บหอยอยู่หัวนาพี่น้องเอ้ย เก็บอยู่หัวนาเรานี่แหละ บรรยากาศ ตอนนี้ก็สิหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็ยัง ความตะเวนสิตกผู้
บรรยากาศดีเนาะ
เอออากาศดีดี
เขาก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง
เริ่มถอกแล้วพี่น้องม่านว่าเดี๋ยวดิ นี่ นาย ทดลองเขา ถอกเขามากินมั้งคะ ตอนยังหน่อยที่จักสีแล้วพี่น้อง
เออ
เอาแต่ยอดมันตี
เอาแต่ยังไง
เจ้าเคยถอดอยู่ว่ามาเคยสิถอดถึงกิน
แบบนี้บ่
เอาแต่ยอดมัน ตอนเขาจึงจูงข้วยฮะ
เนาะมาจูงไว้ในท่านน่ะ
จูงข้วยจูงงัวที่อยู่ขนาดถอดแต่เขาอ่อนๆนี่ได้กิน กูเลย
มันมัน
จูงนะพี่น้องจูงตามขนาดแถวนี้
มันถอกกันบ่เนี่ย
ย่ามมื้อแลงย่ามมื้อเช้าจูงตลอด แล้วก็จูงจน
จูงกล้วยจูงงัวเนาะ
เออจนมันอิ่มอิ่มแล้วก็พากันจูงเขามองหนทางอ่ะเนี่ยมองนะฮะ เอาไปผูกอยู่บ้านเก่าพูบ้านอะนะ แต่ว่าอีเมลเราขายดินให้แม่เฒ่าแหละบ่ได้ที่เราเราแบ่งให้แม่เฒ่านั่นแหละ ให้แม่เฒ่าซื้อถึกๆนั่นแหละ อยู่พูนแล้วก็เอาโลงกินน้ำอยู่พูอยู่ท่าน่ะมันก็สำบายเนาะ มันไกลท่าน้ำเสเด้ตลอดแล้วก็บอก
มันได้มันถอกน้อยเดียวนะ
หลอน บ่
กินเบิด <laughs> เออกินใส่กล่องกลับปะ อืม หน้านี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องเนี่ย
อืม
หน้าปีนี่
หน้าปีนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยแต่หน้าหน้าแซงนะใส่
หน้าแท้นี่ใส่ เออ
เพราะว่ามันมันบ่ได้งามคือหน้าปีเนาะ หน้าปีค่ะแค่นี้มันบ่ต้องใส่ปุ๋ยหลาย อากาศดีดีพี่น้องส้มอากาศมื้อนี้ ว่า คลิปตำส้มตำกินส้มตำนี่คือสิเป็น อี พี ใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเป็น อันนี้ใด แต่ว่าคือสิเป็นคลิปใหม่นั่นแหละ ว่าคลิปนี้มันก็ยาวเติบอยู่ อื้อมีแต่หญ้าพี่น้องหญ้ามันเกิด มันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ
<coughs> แค่นี้บ่งาม
เขาเนาะ เออ ขี้ร้ายขี้ร้ายแถวนี้ฮะ
เออ
มึงนี่
แล้วหัวหน้า
แถวหัวหน้านี่ขี้ร้ายเขานะ มึงนี่ผู้มาลอมมาแดมไป
ก็เบิ่งคือแต่คือแถวน่ะเนาะ
เนาะ งามแต่แถวเทิงคือแต่แถวเทิง แถวลุ่มก็มาลอมมาแหลม นี่หน่วยหน่อยๆก็บ่เก็บเอาบ่เฮ้ย เก็บหมดแล้วนี่ พูด อยู่ไหนผู้เหรอ
ไม่ใช่
นี่ดิ ย่างรถได้เจ้า
อ่ะมันหน่อยเนาะ
หน่อยวะนี่
เฮ้ย
เก็บมาก็อีเมก็หน่อยส่ำนี้แหละ
โอ้อยู่น้องหน่วยเฮา
อยู่ไสเด้บ่มีพอหน่วย อ้าบ่เห็น
อยู่หมองน่ะใส่
นี่หน่วยนี่ กระปูนี่น้อยกระปูกูอยากได้กระปู นี่ดิ กระปู
เออ เอา
เอ้าหมอนี่ไปเด้
ไปเลย
อย่าจับกระปูก็บ่ได้เออนี่
เออเออ ปูแน่น่ะภาษีแห้งหลาย
บ่
กูใส่หม้องติด
เอา
แต่กระปู
อืม
จนเลาะจนขี้ขลาดโพด
หมุนเบิดแล้วเนาะ
เออมุดนะหม้อง
อยากไปจี้กระปูกินเฮ้ยแซ่บๆโลด นี่ก็ห้อยอันนี้
บ่หอยหอยกูกิน
ห้อยมันกินตั้งแต่ตอนมันยังอ่อน
กินเขา เออ
หัวหน้าบ่งามดอกพี่น้องมายิงมากลางเนาะ
เออ ฟังเบิ่งบัดแค่มันฝนโหยมาอีก มันขาด
มันแห้งแล้งแน่แล้วมันก็ หัวหน้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเป็นจั่งซี้แหละมันบ่งาม ฝุ่นมันก็ไหลมาบ่ถึงเวลาฝนตก
กระปู
กระปูพี่น้องมื้อนี้ได้กระปูหลายโตสองโตเลยอะ
สองโตแล้ว
เอาสิถือเกิบให้
โอ้แท้นี่ก็น้อยน้อยๆแน่ๆคือเก่า
น้อยหนึ่งนะ เก็บมาก็อีแม่ยังน้อยๆหนึ่ง
เออ
น้อยๆก็เอาโลดนะกูนี่สิจิ้มเอง เพราะว่ามันหอยเขาเก็บหลายเนาะ มันก็เลยบ่มี อยู่หน้าเฮาหลายกว่าอีกบ่จักแถวนี้ เนี่ยมันบ่มีน้ำเนาะ อู้หีเด้เฮ้ย แต่ว่ามันบ่ใหญ่
เป็นมันบ่ใหญ่เนาะ
เอาแต่หน่วยใหญ่เติบแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะหน่วยน้อยๆได้ก็บ่เอา
ซ้ำไอ้นี่ก็
น้อยมันขึ้นสีแดงๆแบบนี้หั้นนะ
ฮะ
มันเป็นอิหยังข้างนี้ค่ะ
นี่บ่
ข้างนี้
นี่บ่ อันนั้นแม่มมันสิเบิดยังอีกสามนาที
บ่แม่มก็เบิด
เออ แม่มก็เต็ม
ปิดซะ แม่มเต็มเฮ็ดได้บัดนี้ บ่ได้
เออก็ได้ถ่ายได้ส่ำนั้น
เดี๋ยวแล้วพี่น้องพอแล้ว
บ่หลายปานใดก็พอดีใส่ตำส้มเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว ก็มีแต่หน่วยน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เออแล้วก็กับกระปูสี่โตห้าโต
อือ สี่โต
ห้า
ห้าบ่ฮะ
เออเรียบร้อยนะ
โอ้หลายๆเฮ้ย จบคลิปเลยซะ
ก็ สิ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกับบรรยากาศ
ดีๆไป
งามๆดีๆเนาะ เฮาก็สิเมื่ออะไรพี่น้อง
แม่
เมื่อเลยซะก็สิจบคลิปเจอกันคลิปหน้าตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
เจอกันคลิปตำบักหุ่ง
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจหลายๆเด้อ บ๊ายบาย